อาจารย์ผู้เจริญเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวบรรยาโอเค อยู่กับเกม My Hero อีกแล้วนะ My Hero อ่า อ่า อะไรวะ Impact โอเค ก็วันนี้มารีวิว Todoroki ลูกรัก จี เอ็ม นะครับ ออกมาเนี่ย พี วี พี เอ่ย พี วี อี เอ่ยไปได้ทุกที่ ลูกรักจริงๆ เทียบกับมิโดริยะที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เทียบกันไม่ติดเลย โอเค อ่าสำหรับใครที่ดู The Movie แล้วก็ก็คงจะรู้ว่าบทมันเป็นยังไงนะสำหรับของอ่า Todoroki แล้วก็มิโดริยะ โอเค วันนี้มาอธิบาย skill ของอ่า อ่า Todoroki ดีกว่านะครับใน The Movie นะ โอเค อ่า อันนี้ผมขอเริ่มจาก skill สอง skill ก่อนนะ อ่า skill ที่หนึ่งเป็นการปล่อยไฟนะครับ ใส่ศัตรูทุกตัวนะ ก็อ่า ทำให้ติดติดไหมใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็ติด burn นะ ก็ ติดเผาไหม้เป็นเวลาสาม turn แล้วก็เพิ่มอ่า Impact Skill นะ ก็เพิ่มความเสียหายของ skill อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสาม turn โอเคครับ แล้วก็ skill ที่สองเป็นการอ่าโจมตีรายเดี่ยวนะครับ และมีโอกาสที่จะทำให้ ศัตรูติดแข็งหนึ่ง turn นะ แล้วก็เพิ่มอ่า อ่า damage ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนเหมือนกับเป็นอ่าโล่เกราะนะครับ เวลาโดน damage มาก็ damage ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ตามที่ผมเข้าใจนะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก น่าจะหมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะ ตามที่ผมไปแปล skill มา โอเค อ่า skill auto skill นะ auto skill ก็เพิ่มมา การดูดซับ damage ใช่ไหม เป็นโล่ อืม แล้วก็เพิ่มมา damage ให้ตัวเองนะ เมื่อเริ่มเริ่ม turn อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพิ่ม damage ตัวเอง ซับก็ได้ อ่า damage ก็ได้ ก็ตามนั้น โอเค อันนี้เมื่อมีโปรฮีโร่ในทีมก็จะเพิ่มมา พลัง อ่า เพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค แล้วก็ มาที่ อ่า อ่า ulti นะครับ ulti เป็นการ อ่า สร้าง damage รายเดียวนะครับ อ่า สร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบ ปกติมัน อ่า ห้าร้อยนะ อันนี้มัน ห้าร้อยห้าสิบ ก็ อ่า ผมเป็นเลเวลสองเลยก็ อ่า ทำให้ศัตรูมีโอกาสสูงนะครับ ที่ทำให้ศัตรูติดแข็งนะครับ แล้วก็มีโอกาสปานกลางครับ ทำให้ศัตรูติดอัมพาตนะครับ ก็ไม่สามารถเล่นได้นะ โอเค อัมพาตกับแข็งมันแตกต่างกันที่แข็งเวลาเราโจมตีก็ทำให้เขาออกปลดออกจากแข็งนะ แต่เราจะโจมตีเขาแบบติดขี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แต่ถ้าติดอัมพาตนะ อัมพาตก็ทำให้ศัตรูอ่ะ ไม่สามารถออก skill หรือว่าตีธรรมดาได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้ ulti นะครับ โอเคประมาณนั้นนะ โทโดผมคิดว่าผมคงจะไม่ได้ลองเล่นให้ท่านสมาชิกดูนะ ก็เอาว่าอ่าเอาเป็นว่ามาอธิบายสกิลคร่าวๆนะสำหรับลูกรัก GM นะครับอ่าก็รีบๆเปิดกันนะครับอ่าวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็จะหมดอ่าตู้ของ The Movie แล้วก็ใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็ รี ไอ ดี เปิดครับผมอ่าได้ทำการสอนไปแล้วนะวิธี รี ไอ ดี ในมือถือนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมอ่ากดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ